เอาละมาเริ่มกันเลย วันนี้เราจะสร้างบ้านทรงรูปปั้น
บ้านรูปปั้นเหรอ
ใช่
ฮะ
มันคือบ้านที่สร้างให้หน้าตาเหมือนรูปปั้นขนาดยักษ์ของตัวเราเอง
น่าสนใจ เข้าใจแล้ว ฉันอยากเริ่มก่อน
ได้สิ
ดี
โอเค งั้นมาดูไมกี้สร้างบ้านรูปปั้นของเขากัน อืม ดูเหมือนเขาจะเลือกบล็อกก่อนนะ
ใช่
โอ้
มาดูกัน
เหมือนว่าไมกี้จะเริ่มสร้างบางอย่างแล้ว
อืมฉันว่าฉันต้องการสีเหลืองสักหน่อย
ฮะ
แบบนั้นแหละ และอีกหน่อยตรงนี้
สีเหมือนจะถูกนะ แต่นั่นมันส่วนไหนของนายกันล่ะ
อืมนี่ไง
ฮะ อะไรล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
เกือบแล้ว
นั่นส่วนหน้าของนายเหรอ
ดูออกแล้วสินะ ทีนี้ก็ตา
โอ้ รู้แล้ว มันดูเหมือนนายเลย
ขอบคุณ
อือฮึ
เจ๋งเลย นายช่วยสร้างที่เหลือด้วยได้ไหม
แน่นอน ฉันจะช่วยสร้างส่วนที่เหลือนะ ตอนนี้มันก็แค่กำแพง
ขอบคุณนะเจเจ
นั่นแขนเหรอ
ใช่แล้ว
ฉันจะลองเลียนแบบสิ่งที่นายทำอยู่ เป็นไงล่ะ
โอ้โห
นั่นไง
สวย
<laughs> มันก็ไม่ได้แย่นะ ดูตลกดี
กำแพงนั่นเสร็จแล้ว
ทีนี้เราก็ขยายส่วนหลังและกำแพงด้านข้างได้แล้ว
นายเข้าใจถูกแล้ว
นายจะมีชั้นสองไหม
ใช่ ฉันว่านะ
โอเค
บ้านนี้ต้องเจ๋งแน่แน่
แน่นอน แบบนั้นเป็นไงล่ะ
โหขอบใจ เยี่ยมเลย ดีมาก อือหือ
ขอบคุณ ห้องนี้เกือบเสร็จแล้ว
ว้าว ภายนอกเกือบเสร็จแล้ว ขอบใจที่ช่วยนะ
ไม่มีปัญหา ฉันว่าด้านนอกเสร็จแล้วล่ะ
ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ไม่เลว
และทีนี้
งั้นนี่คือทางเข้าหลัก
ใช่
และนี่ต้องเป็นชั้นแรก
ใช่
ชั้นสองอยู่บนนี้
อือฮะ
โอ้ เข้าใจละ ไมกี้ บ้านนี้น่าประทับใจจริงๆ
ขอบใจ
มาเชื่อมทั้งสองชั้นกันเถอะ
ฉันจะวางบันไดลิงไว้ตรงนี้
บันไดลิงน่ะใช้พื้นที่น้อยกว่าบันไดปกติ
แน่นอน ฉันมีความคิดดีๆแล้ว
อะไรเหรอ
นี่ไง
ฮะ ที เอ็น ที เหรอ
อาฮะ
นายจะใช้มันทำอะไรน่ะ
เฮ้อเดี๋ยวก็รู้
ฮะ
นั่นไงล่ะ แบบนี้แหละ
ว้าวว้าวว้าวนายทำอะไรอยู่เนี่ย มันจะไม่ระเบิดบ้านของนายเหรอ
โอ้ไม่มีทาง คอยดูเธอ ฉันกำลังสร้างห้องใต้ดินอัจฉริยะใช่ไหมล่ะ
โอ้ นายกำลังเพิ่มชั้นใต้ดิน
ใช่
ก็ระวังด้วยแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรหรอก ดูอยู่ห่างๆเถอะ
โอเค
พร้อมไหม
มันปลอดภัยหรือเปล่า
แน่นอนสิ ฉันแค่ต้องคลุมมันไว้ก่อน
โอ้ โอเค
อะมันน่าจะใช้ได้ เออ
ว้าว
อะอะไรอะ
<laughs>
ฉันว่าฉันใช้ ที เอ็น ที เยอะเกินไป
นายคิดอย่างนั้นเหรอ
โอ้
อย่างน้อยความเสียหายก็ไม่ได้มากเกินไป
มันน่าจะซ่อมได้ไม่ยาก
ฉันช่วยนะ
ขอบใจ โถขอบใจนะ
<laughs> ระเบิดลูกใหญ่นั่น
เออ
ทำให้นายได้พื้นที่ใต้ดินเพียบเลยแฮะ
ใช่แล้ว
งั้นความคิดของนายก็ได้ผล
เห็นไหมฉันบอกแล้ว
<laughs>
มันสมบูรณ์แบบ
แล้วส่วนกำแพงจะเอายังไงล่ะ
เออสีเขียวนี่ดีไหม
โอเคมาสร้างกันเถอะ
ได้เลย
ฉันว่าฉันจะเริ่มจากฝั่งนี้
ฟังดูดีอะ
ต้องขอชมเลยไมกี้ การใช้ ที เอ็น ที นั่นเป็นแผนที่ดีเลย
ขอบใจเจเจ
แล้วผืนล่ะ
เอาเป็นสีเหลืองละกันเยี่ยมเลย
ได้เลยเอาละนะและ เสร็จแล้ว
เยี่ยม
ดูนั่นสิ
สุดยอด
ฉันชอบนะ
เราทำได้แล้ว
ว้าวที่นี่ดูดีมากเลย
ใช่แล้ว
แล้วจะลงยังไงล่ะ
อืมเราต้องมีวิธีลงไปยังชั้นใต้ดินสิรู้แล้ว
โอ้
นี่ไง
น้ำเหรอ
ใช่แล้วสระน้ำไง
ซึ่งแปลว่าไม่มีความเสียหายจากการตก
อือฮะแน่นอน
ฉลาดมาก
ขอบใจและเราก็ต้องการนี่ด้วย
โอ้เข้าใจละนายต้องใช้บันไดเพื่อปีนกลับขึ้นมา
ใช่ ฉันควรใส่อะไรเข้าไปในห้องดีอะ
ไม่แน่ใจแฮะ
โอ้รู้แล้ว
โอ้
งั้นใส่ นี่
ตู้เย็นเหรอ
ใช่มันสมบูรณ์แบบ
ทำไมมีเยอะจังอะ
ไม่ได้เหรอมีที่วางเพียบเลยข้างล่างเนี่ย
นายไว้เก็บอะไรล่ะ
ขนม
โอ้คุกกี้เต็มเลย
อือฮะ
ก็ไม่น่าแปลกใจนะ
มันคือของโปรดของฉัน
เอาเค้กหน่อยไหม
เป็นความคิดที่ดีมาก
แน่นอน
ขอบใจ
ฉันจะเอาบางส่วนไว้ข้างล่าง
อืมขอบคุณนะเจเจ
เรียบร้อย
เยี่ยม
เสร็จแล้ว
อร่อย
อือฮึ
นี่มันเจ๋งมากเลย
อันนั้นมีแอปเปิลด้วย
ใช่แล้ว
งั้นนี่คงเป็นห้องเก็บอาหารสินะไมกี้
นั่นคือที่ฉันคิดไว้ห้องใต้ดินนี่เป็นสุดยอดห้องขนม
เจ๋ง
ฉันว่ามันเสร็จแล้วล่ะ
ฉันไม่เคยเห็นห้องเก็บอาหารใต้ดินที่เต็มไปด้วยตู้เย็นมาก่อนเลย
มาดูกัน
โอ้เตียง
ใช่ฉันจะวางเตียงให้นายด้วยเจเจตรงนี้
อ๋อขอบใจนะ แล้วชั้นบนเอาไว้ทำอะไรล่ะ
เอ่อข้างบนไม่แน่ใจแฮะ
น่าจะเป็นพวกหีบดีไหม
เข้าท่าสองอัน
ดี ทีนี้ก็เก็บไอเทมไว้เยอะๆเลย
ความคิดดี
ที เอ็น ที หน่อยไหม
อือฮึ
แล้วก็อาจจะพวกดอกไม้ด้วยไหม
ใช่แล้ว
เยี่ยม
ขอบใจเจเจ
แน่นเวอร์
เยี่ยมเลย
ไม่เลวนะ
เสร็จแล้ว
เจ๋งเลย
สมบูรณ์แบบ
นายชอบมันไหม
แน่นอนที่สุด
บ้านรูปปั้นของไมกี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยาฮู
มันน่าประทับใจจริงๆมาทัวร์กันหน่อยดีกว่า
มันเจ๋งใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว
นี่คือห้องหลักที่มีเตียงอยู่
อือหือ
และมาตรงนี้ก็คือห้องเก็บอาหารชั้นใต้ดิน
ขนมเต็มเลย
มีของทุกอย่างในตู้เย็นพวกนี้
ทีนี้
ไปดูข้างบนกัน นี่คือทางขึ้นชั้นสอง
ใช่แล้ว
มาถึงแล้ว นี่คือห้องเก็บของ มีหีบอยู่นิดหน่อย เต็มไปด้วยไอเทมหลายอย่าง ของสำคัญสุดๆ
เจ๋งใช่ไหมล่ะ
ใช่
มาดูบ้านรูปปั้นของนายกันต่อดีกว่าเจเจ นายคิดว่าจะสร้างให้เจ๋งกว่าของฉันได้ไหม
ก็ไม่รู้สินะ บ้านของนายน่ารักดี แต่ฉันจะทำให้ดีที่สุด
โชคดีนะ เราไม่ไหวแล้ว
ฉันว่าฉันน่าจะสร้างบ้านรูปปั้นของฉันไว้ตรงนี้ ข้างๆบ้านของไมกี้
มีเหตุผลดี
มาเริ่มกันเลย ฉันจะสร้างโครงกระดูกก่อน
ฮะ
ใช่
เออ
เมื่อโครงกระดูกเสร็จแล้ว ฉันจะเริ่มสร้างด้านบน
ฮะ โอ้
อืม น่าจะพอแล้วนะ
นายกำลังทำอะไรเหรอ
ฉันกำลังสร้างขาโครงกระดูกก่อน
เฮ้อ
ดีละ
ใช่
ต่อไปก็กระดูกสันหลัง
เข้าใจแล้ว
เป็นไงล่ะ
มันดูดีนะ
ขอบใจ
อ๋อ
ต่อไปน่าจะเป็นมือนะ
มันดูไม่เหมือนนายเลย
ใช่ ตอนนี้นะนะ
หา
เพราะว่าฉันยังสร้างโครงกระดูกอยู่ไง
โอเค
ทีนี้ฉันต้องการให้มือข้างนี้ยกขึ้น
อ่า
และอีกมือหนึ่งชี้ไปข้างหน้า
แน่นอน
สุดท้ายหน้าของฉันจะอยู่ตรงนี้ และนั่นคือโครงกระดูก ไม่เลวฉันว่านะ
ฉันก็ว่างั้นนะ
ต่อไปฉันจะเติมเนื้อลงไปบนกระดูกพวกนี้ ฉันต้องการบล็อกสีแดง ขนแกะสีดำ แล้วก็เทอราคอตต้าและขนแกะสีฟ้า อาจจะขนแกะสีชมพูและสีขาวด้วย ก่อนอื่น
ว่าไง
ฉันว่าจะเติมส่วนเท้าก่อน
ทำไมอ่ะ
และจะเริ่มจากด้านล่าง
นั่นรองเท้านายเหรอ
ใช่แล้ว ทีนี้ก็วางนี่ลงไปหน่อย แล้วก็ตรงนี้อีกหน่อย
โอ้
มันดูดีพอแล้วสำหรับฉัน นายคิดว่าไง
ใช่แล้ว
ต่อไปฉันจะใช้ขนแกะสีดำเพื่อสร้างกางเกง แบบนี้
ใช่
เราเติมกางเกงของฉันด้วยสีดำได้
ฉันจะทำขาขวานะ
นั่นไง
อือฮึ
ทีนี้เพื่อทำกางเกงให้เสร็จ เราต้องเชื่อมทั้งสองขาเข้าด้วยกัน แบบนี้
ดูดีนะ
ขอบใจ ฉันก็ว่างั้นแหละ
แล้วไงต่อ
ขั้นตอนต่อไป
อ่ะฮะ
คือการสร้างลำตัว ฉันจะเติมมันด้วยขนแกะสีขาวก่อน แบบนี้
โอ้
ดี
เจ๋ง
นี่คือส่วนเสื้อของฉัน ต่อไปฉันจะทำส่วนฮูด ซึ่งฉันคิดว่ามันน่าจะหน้าตาแบบนี้
ใช่
นั่นไงล่ะ
ตอนนี้ดูเหมือนนายแล้ว
เห็นไหมล่ะ ทีนี้ก็เติมส่วนฮูดที่เหลือ
ใช่
ไม่เลว แล้วก็ฉันคิดว่าฉันจะปรับแต่งมันสักหน่อย
ฉันชอบมันนะ
นี่ไง
มันดูเจ๋งมากเลย
ขอบใจ
ว้าว
ต่อไป
อะไรอ่ะ
ฉันต้องเพิ่มสายฮูดด้วย ตรงนี้
โอ้ฉันลืมพวกมันไปแล้ว
สวย มันดูดีขึ้นเยอะเลย ทีนี้ก็มาสร้างแขนของฉันกันเถอะ
ดีเลย
แน่นอนว่าแขนเสื้อต้องเป็นสีแดง
ฉันจะช่วยเติมนะ
ดูให้แน่ใจนะว่าคลุมกระดูกทั้งหมดนะ นี่ไง
ดูดีนะ
ฮ่า ส่วนนี้
โอ้
ต้องเติมด้วยสีดำ
เออใช่แล้วฉันเกือบลืมส่วนนั้นไปเลย
บ้านรูปปั้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
แน่นอนที่สุด
ฉันจะใช้เทอราคอตตาสำหรับส่วนมือของฉัน
เออ
ทีนี้ก็แขนอีกข้างหนึ่ง
เออใช่ลืมไม่ได้เลยล่ะ
นี่ไงล่ะ
อือหือ
ว้าวมันเกือบจะเสร็จแล้ว
เกือบแล้วล่ะ
เหลือแค่ส่วนหัวแล้วล่ะเอาละนะมาเริ่มสร้างหน้าของฉันกันเถอะ
ใช่
ฉันคิดว่ามันจะกว้างประมาณนี้
ประมาณนั้น
ใช่มาเติมมันให้เต็มก่อนที่จะใส่รายละเอียดลงไปดีกว่า
โอเค
ฉันว่าตาฉันน่าจะอยู่ตรงนี้
นั่นดูเหมือนอยู่นะ
จากนั้นก็อีกข้างหนึ่ง
ใช่
เยี่ยม ทีนี้ก็ต้องใส่ผมซะหน่อย อืม
ว้าว
ประมาณนี้ไหม ถ้ามีกระจกไว้เช็คก็ดีสิ
จริงด้วย
อ่าใช่แล้วน่าจะใช่นะเอาละดูดีแล้ว
มหัศจรรย์มาก
และต่อไปก็ส่วนฮูด
ได้เลย
ส่วนนี้เป็นสีแดงสด
ใช่
เกือบเสร็จแล้ว
นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเหรอ
น่าจะใช่นะไมกี้ รูปปั้นดูเหมือนว่าจะเสร็จแล้วล่ะ ฉันแค่ต้องเติมส่วนนี้ ถอยออกมาดูห่างๆกันเถอะ เป็นไงล่ะ
ว้าวมันคือนายชัด
มันสมบูรณ์แบบส่วนของรูปปั้นเสร็จแล้ว
ๆว้าว
ที่เหลือก็
ไงหรอ
การสร้างบ้านไงล่ะ แผนที่ฉันคิดไว้ก็คือใช้แขนข้างขวาที่ยกขึ้น
โอ้
และฉันจะวางแพลตฟอร์มดินไว้ข้างบน
อะไรนะ
ตัวอย่างเช่น ฉันจะใช้คำสั่งสร้างมันนะ
เดี๋ยวนายทำอะไรอยู่นะ
นี่ไงนายคิดว่าไง
ว้าว
แพลตฟอร์มดินอันใหญ่
เจ๋ง
นี่แหละที่ฉันต้องการเลย
เยี่ยม
ฉันคิดว่ามันน่าจะเจ๋งดีที่จะสร้างบ้านไว้ข้างบนนั่นน่ะนายคิดว่าไงล่ะไมกี้
มันเจ๋งมากเลย
อืม
บ้านของนายจะหน้าตาเป็นยังไงหรอ
ฉันคิดว่าจะสร้างบ้านโมเดิร์นสวยๆที่มีระบบรักษาความปลอดภัย
อือหือเจ๋ง
ฉันจะเริ่มจากการวางบล็อกควอตก่อน มาดูกันฉันอยากวางมันให้เป็นรูปเป็นร่างก่อน
ฉลาดมาก
น่าจะใช้คอนกรีตสีดำสักหน่อยแบบนี้ ว้าใช่แล้ว
โอ้โห
มันจะได้ดูโมเดิร์นแบบนี้ดีไหมนะใช่ฉันชอบนะ
ฉันก็เหมือนกัน
ดูดีอยู่นะ ส่วนตรงนี้
โห
เราจะมีที่ปลูกดอกไม้
ว้าว
และก็แน่นอนว่ามันต้องมีสนามหญ้าด้วย
ความคิดดีมาก
สีจะได้เข้ากับพวกดอกไม้ ฉันยังอยากสร้างชั้นสองด้วย
เหมือนบ้านของฉันเลย
โอเคไม้เบิร์ชนี่น่าจะเข้ากันได้ดีนะ
ไม้เบิร์ชน่ะเป็นไม้โปรดของฉันเลย
ผืนเสร็จแล้ว ทีนี้ก็กำแพง
ดี
ฉันอยากลองสร้างกรอบด้วยควอตซ์ ใช่ฉันชอบนะเอาละ ส่วนเพดานจะเป็นควอตซ์เหมือนกันแล้วก็มีช่องแสงด้วยเรียบร้อย
มันดูหรูหรามาก
ฉันจะใช้บานกระจกกับกำแพงนั่นจะทำให้มันดูมีมิติ นี่ไงล่ะทีนี้ก็
โห
ฉันยังต้องการบันได เราจะใช้ความกว้างสองบล็อกเพื่อให้ดูหรูหราเป็นพิเศษ เอาละ ฉันลืมพื้นไปเลย
ฉันช่วยนะ
ฉันใช้คำสั่งในการเติมมันได้นะ
โอ้
บูม
เจ๋งเลย
แล้วก็แค่นี้แหละ พื้นทั้งชั้นก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปฉันคิดว่าฉันจะเพิ่มเตียงเข้าไปหน่อย
ใช่แล้ว
มันจะอยู่บนชั้นสอง คนละเตียงนะ
เป็นที่นอนที่ perfect มาก
นี่ไงล่ะ
ฮะ
ฉันว่าโต๊ะข้างเตียงพวกนี้จะทำให้มันดูดี จากนั้นฉันจะทำให้มันเข้ากันด้วยโคมไฟสักหน่อย เตียงละอัน
หรูหรา
ไม่เลว
มันดูดีมากเลยเจเจ ว้าว
ขอบใจ ส่วนชั้นล่าง ฉันต้องการพัดลมเพดาน
ดี
ฉันจะใช้พื้นที่ตรงนี้ของชั้นหนึ่งเป็นครัว
ฉลาดมาก
ฉันว่าเคาน์เตอร์และเครื่องใช้ทั้งหมดควรจะอยู่ด้านกำแพงนี้ แบบนี้
ว้าว ฉันประทับใจมากเจเจ ครัวของนายดูหรูหรามากเลย
ขอบใจ
ฉันอิจฉานิดหน่อยแล้ว
แล้วก็เครื่องปั่น
อือฮะ
และนั่นคือทั้งหมดละ ต่อมาฉันอยากได้ทีวีและโซฟาไว้นั่งดูหนังเออใช่ อะไรประมาณนี้ ลองดูหน่อยสิ สมบูรณ์แบบ ต่อไป ฉันว่าจะสร้างสระว่ายน้ำด้านนอก
ว้าว
เอาแค่เล็กๆพอ
เจ๋งมากเลย
โอเค ฉันว่านั่นน่าจะใหญ่พอแล้วสำหรับฉัน
มันเจ๋งมาก
ฉันเห็นนายเติมทางเดินหน้าบ้านให้ด้วย ฉันชอบนะ นายจะว่าไงถ้าเราเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยสักหน่อย
ความคิดดี
ก่อนอื่นเลย
ฮะ
คือการขุดคูล้อมรอบ นายช่วยหน่อยได้ไหมไมกี้
โอเค
เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ไปรอบๆ และเติมลาวาลงไปให้ทั่ว ดูให้แน่ใจนะว่าเติมครบทุกจุด เราไม่อยากให้มีช่องว่างในระบบรักษาความปลอดภัยของเรา นั่นน่าจะใช้ได้แล้ว
ว้าว
ว้าว มันดูดีมาก ทีนี้บ้านของเราก็ปลอดภัยแล้วล่ะ
อือฮึ
โอ้ แล้วก็ห้ามลืมประตู หรือการตกแต่งด้วย
โห
ฉันคิดว่าการแต่งภูมิทัศน์จะช่วยให้ทุกอย่างดูเข้ากันได้ งั้นฉันจะปลูกต้นไม้สักหน่อย
ความคิดดี
โอเค ฉันจะปลูกอีกต้นหนึ่งน่าจะใช้ได้ ดูดีนะ สำหรับอย่างต่อไป ฉันต้องการทางออกจากบ้าน เพราะงั้นพื้นที่ตรงนี้ ฉันจะสร้างแพลตฟอร์มเด้งดึงด้วยบล็อกสไลม์
นั่นฟังดูสำคัญมากเลยนะ
เรียบร้อย
เยี่ยม
ทีนี้มันก็ปลอดภัยแล้วที่จะโดดลงไปจากตรงนี้ ลองดูสิไมกี้
เอาล่ะ ไปแล้วนะ ว้าว สนุกจังเลย
<laughs> ว้าวนายเด้งซะสูงเลย
มันสนุกมาก
งั้นไมกี้ บ้านรูปปั้นหลังนี้ มันอาจจะดูเหมือนสมบูรณ์แล้ว แต่มันยังขาดทางเข้าหลักไป ฉันจะสร้างมาแล้วนะ
มันสำคัญมากนะ
แต่มันจะไม่ใช่ประตูธรรมดาธรรมดาหรอกนะ ฉันต้องการเครื่องสร้างประตู
หา
แผนของฉันก็คือสร้างประตูลับ ฉันจะวางมันไว้ตรงนี้บนทางเท้าข้างซ้าย และฉันต้องใส่ปุ่มเพื่อเปิดมันด้วย เจ๋ง มันใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย
ว้าว
ต่อไป ฉันจะเจาะรูกลวงๆข้างในรูปปั้น นี่คือวิธีที่เราจะใช้ขึ้นไปด้านบนสุด
เจ๋ง
ว้าว ฉันอยู่ในหัวของตัวเองแล้ว ทีนี้เราต้องขึ้นไปทางแขน นั่นไงล่ะ จากตรงนี้เราน่าจะต้องขึ้นไป หวังว่าเราจะโผล่ขึ้นมาในบ้านพอดี
เข้าใจแล้ว
มันได้ผล
เจ๋งเลย
นี่เหมือนที่ฉันต้องการเป๊ะเลย ทีนี้เราก็แค่ต้องสร้างทางผ่านให้เสร็จ กลับมาที่ทางเข้า ฉันต้องการลิฟต์น้ำ เพราะงั้นเราต้องวางป้ายสักสองอันก่อน ทีนี้ฉันก็สามารถเติมน้ำได้โดยที่มันไม่ไหลออกมา เห็นไหม ด้วยการเติมมันเข้าไปในช่องว่าง
อ่าฮะ
เราจะสามารถว่ายน้ำขึ้นไปข้างบนสุดได้
เข้าใจแล้ว
ฉันจะสร้างที่ว่างที่มีอากาศไว้ระหว่างทางด้วย ไม่งั้นเราต้องจมน้ำตายระหว่างทางแน่
อ่าฮะ
เอาละอีกนิดนึง
นี่เป็นความคิดที่ฉลาดมาก เราทำได้แล้ว
ใช่ มันเสร็จหมดแล้ว
เจ๋ง
ฉันว่าฉันพร้อมจะบอกว่าการสร้างครั้งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ไปดูรอบๆกันหน่อยไหม
แน่นอน
เอาละถ้างั้น บ้านรูปปั้นของฉันก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว
วู้ฮู้
ฮ่าฮ่าเอาละได้เวลาทัวร์แล้ว
ใช่
นี่คือหน้าตาของมันเวลามองจากระยะไกล
โหมันคือนายเลยเจเจ
ใช่แล้ว บนมือขวาของฉัน ฉันกำลังถือแพลตฟอร์มดิน และบ้านของฉันก็อยู่บนนั้น
เจ๋งมาก
เพื่อที่จะเข้าบ้าน แค่เดินมาที่รองเท้านี่ กดปุ่มเพื่อเปิดประตูลับ
อืม
เจ๋งใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
เข้าไปกันเถอะ
ว้าว
แล้วก็ว่ายขึ้นไป
ไปแล้วนะ
ตามมาติดๆ
โอ้นี่คือจุดไว้พักหายใจเหรอมันมีประโยชน์นะ
ใช่ ตอนเราใช้ลิฟต์น้ำ เราต้องระวังแถบออกซิเจนของเราด้วย
ใช่มันฟังดูสำคัญมากเลยคิดได้ดีเจเจ
ตรงนี้ก็เป็นที่พักหายใจอีกที่หนึ่ง ดูให้แน่ใจนะ ว่านายพักหายใจนานพอก่อนจะว่ายต่อไป
ได้
นี่ก็คืออันต่อไป โอเค ไปต่อกันเถอะ
เกือบถึงแล้ว
นี่คือทางตรงสุดท้าย ไม่ค่อยมีที่ให้หายใจมากนัก
เร็วเข้า
โอ้โอจะรอดไหมเนี่ย ฉันเกือบออกไปได้แล้ว ฟิว เรามาถึงแล้วล่ะ ที่พักหายใจอีกอัน เกือบไปแล้วนั่นน่ะ ในที่สุดเราก็ขึ้นมาข้างบน
ใช่แล้ว
ที่นี่แหละ
เรามาถึงแล้ว
ตรงนี้เรามีห้องนั่งเล่นสุดสบาย
อือฮะ
ไปดูชั้นสองกันเถอะ นี่คือห้องนอน
หรูหรา
ข้างนอกเรามีแปลงดอกไม้สองแปลง ต้นไม้ แล้วก็สระว่ายน้ำเล็กๆ
ว้าว
และแน่นอนคูลาวาด้วย
ของโปรดฉันเลย
ฉันว่านั่นคือทั้งหมดแล้วล่ะ
เจ๋งมาก
ฉันกับไมกี้สร้างบ้านรูปปั้นอันสุดอลังการ
ใช่แล้ว
ทำไมคุณไม่ลองสร้างดูบ้างล่ะ ลาไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
ถ้าชอบการผจญภัยของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะ อีกอย่างติดตามเราทาง Twitter Instagram และ TikTok ได้ทุกเมื่อตามลิงก์ที่มุมขวาเลย
ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันครั้งหน้า